กษ์และยังมีพระสมโนฤกษ์เป็นองค์ที่เจ็ดตัสมาเตนะคตะเทวา เพราะเหตุฉะนั้นนา นักขัตฤกษ์เจ้าทั้งสองหมู่ รวมกันจึงมีสิบหกพระองค์ ถวายนามต่อพระองค์ท่าน เยมัสมิงโลเกมนุสส กาบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ในโลกนี้เมื่อจะประกอบพิธีการมงคลต่างๆย่อมนอบน้อมขอพึ่งบุญญาฤทธิ์แห่งท่านทั้งหลาย โดยการกราบไหว้ทำพิธีกรรมก่อนและจึงทำการมงคลแก่ตนเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ผลสำเร็จอันเลิศของงานทั้งแก่ตนและหมู่คณะทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นฤกษ์งามน้อยยามดีของคณะสงฆ์วัดหมอนไม้และคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันที่จะประกอบพิธีการบวงสรวงพระฤกษ์เจ้าโดยสมเด็จองค์ประถมทรงเครื่องหน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบห้าเมตรโดยอาศัยคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนได้ร่วมใจ กันบริจาคทุนและทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยเพื่อได้สร้าง องค์สมเด็จ ประถมทรงเครื่องให้สำเร็จลุล่วงไป ด้วยดี บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายอันประกอบด้วยอุบาสกอุบาสิกา สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมใจกันคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนได้ประกอบพิธีการบวงสรวงวางศิลาฤกษ์ องค์พระปฐมทรงเครื่องให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงขอกราบอัญเชิญพระนักขัตฤกษ์เจ้าทั้งสิบหกพระองค์ทรงสถิตเป็นนิจนิรันดร์บนสวรรค์ชั้นวิมานแม่นแดนสวรรค์ ลงสู่มนุษย์ลอยด่วนโดยพระนาจะอคตาวาขึ้นมาแล้วขอได้โปรดพร้อมกันเข้าประทับมณฑปอันตกแต่งไว้ดีแล้ว ขอ อัญเชิญและบวงสรวงเทวศักการโภชนาหารของมนุษย์อันบริสุทธิ์อุดมเลิศมวลข้าบรรเจิดถวายตุริตะตุริตังเอถะ ขออัญเชิญโดยด่วนโดยพระนกาลปัตตานีพระเจ้าข้า อาคัตชยาอาคัตสถาให้เจ้าหน้าที่ลันของกองชัยสามหนคนสิ่งที่โหสามลาพิพาทบรรเลงเพลงเสมอเทพหรือเพลงตาเชิญหรือแขกเชิญก็ได้ในกาลบาท นี้ เมื่อเทพ พยดาเทอา เสด็จสิงสถิตอยู่ยังทิพย์วิมานแมนแดนสวรรค์ นะครับเข้าสู่ยังบรรดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็จะได้ขอนะครับกลับเรียนเชิญท่านประธานพร้อมท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้กราบนะครับองค์พระฤกษ์โดยพร้อมกันนะครับว่าตามพระพราหมณ์ สิโรเมพันเต นักขัตตะ เทวเก ตะมหัง วันทามิก้มลงกราบ
สาธุ
ทุติยัมปิสิโรเมพันเต นักขัตตะ เทวเก ตะมหัง วันทามิก้มลงกราบ
สาธุ
ตติยัมปิสิโรเม พันเต นักขัตตะเทวเก ตะมหัง วันทามิก้มลงกราบ
สาธุ
ถ้ามีให้เจ้าหน้าที่ลั่นของกองชัยสามหนคนสนีโหสามลาและกพิพาทบรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยถ้ามีนะครับณบัดนี้นะครับข้าพเจ้าพระพราหมณ์โหราจารย์โหราศาสตร์ก็จะได้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานทุกเกียรตินะครับเข้าสู่ยังสถานที่บวงสรวงเพื่อจะได้จุดธูปเทียนกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยแด่ดวงพระฤกษ์เจ้าทั้งหลายณบัดนี้เลยนะครับ ท่าน หมวดสุภาพครับได้จุดธูป นะครับเดี๋ยวเชิญท่านประธานได้ปักเครื่องสังเวยจะกล่าวคำถวาย ที่ท่านหลวงพ่อให้บอกว่า ให้ก่อนหกโมงครึ่งสักสิบนาทีนะครับกลัวเวลาจะเกินธูปในการจุดตรงนี้ เนื่องจากเป็นการประเพณีนะครับ วันลอยกระทง ทางวัดหมอนไม้ประกอบพิธีการวางศิลาฤกษ์นะครับองค์พระปฐมองค์ใหญ่ นะครับ ก็ช่วงที่นะครับท่านผู้แทนของพระพราหมณ์กำลังจุดธูป นะครับขอเชิญทุกท่านได้ประนมมือได้กล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงนะครับแล้วก็ แจกท่านประธาน นะครับคนละห้านะครับตามความเหมาะสมนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบกล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยก็จะจบพิธีตรงนี้เลยเพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเถรานุเถระ สังสารการและประธานในพิธีเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ สักการะ วันทนานิสัพพนารสะ โภชนา หารานิ อนุภละมหพลานิ จันทนูทกาจะ อนุทกานิปูชีกัมมังกัตวานักขัตตะเทวานังเทมิอาคัตวาปริภูนชันตุสัพพทาหิตายะ สุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมเห อนุรักขันตุสทาโสถีภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ปักได้เลยครับท่านประธานในพิธีก็จะได้ปักนะครับ ผูกเครื่องบวงสรวงนะครับวันนี้ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าวาดวัดขอนไม้ท่านเน้นไม่ให้มีของคาวนะครับมีผลไม้ มีขนมนะครับ ช่างภาพของพ่อพราหมณ์ช่วยถ่ายหน่อยเร็ว ถ่ายรูปหน่อย สำหรับพิธีกับผมนะครับพระพราหมณ์คำล่ามงคลนะครับ ก็ คงจะ กล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยเสร็จก็จะยุติการนะครับประกอบพิธีการช่วงนี้ต่อไปจะประกอบพิธีการสงฆ์นะครับพิธีสงฆ์แล้วก็จะพิธีการวางศิลาฤกษ์ต่อเนื่องเนื่องจากเราจะใช้เวลาตรงนี้มากเพราะเราจัดกิจกรรมงานหลายด้านหลายอย่างด้วยกันนะครับ เรียบร้อยนะครับเชิญท่านประธานครับประจำที่ได้เลย ครับกับนมัสการทาง คณะสงฆ์แล้วก็ทางพิธีกรฝ่ายศาสนพิธีดำเนินการต่อนะครับเอาใหม่ไปเลยครับ
ลำดับนี้เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ การจัดงานพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างสมเด็จองค์ประถมนะคะ ณ บริเวณลานท่าน้ำวัดหมอนไม้ตำบลป่าเส้าอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดี โดยเฉพาะวันดิถีมงคลวันมหัคคโนฤกษ์นะคะ ดังเช่นที่หมอคำล่าได้กล่าวไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่ในวันนี้นะคะ ซึ่ง ทางด้านของประธานนะคะฝ่ายพระสงฆ์นะคะ เราได้รับความเมตตาจากท่านพระราชวชิรากร ดอกเตอรท่านเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งขณะนี้ท่านเดินทางมาถึงที่บริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสนะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านสิริวัฒน์ บุภาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ จะมาเป็นประธานในพิธีอีกสักครู่ค่ะ
ติวิมลรองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์วัดคลองโท สองพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสารจริยธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์วัดวังกะพี สามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุวรรณนันทโกวิทรองเจ้าคณะอำเภอพิชัยวัดกองโค สี่พระครูประภาสปัญญาธรรองเจ้าคณะอำเภอน้ำปาดวัดช่องลม ห้าพระครูปลัด พระครูสังฆรักษ์ณรงค์ฤทธิ์ฐานธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์วัดของกล้วยแล้วก็มีท่าน พระประสุพจน์อธิจิตโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหมอนไม้พร้อมด้วยพระคุณเจ้าวัดหมอนไม้ได้ขึ้นประจำอาสนสงฆ์ของกราบนิมนต์ครับ
สร้างสมเด็จองค์ประถม ณ บริเวณลานพิธีท่าน้ำวัดหมอนไม้ตำบลป่าเส้า อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุรพันธ์เจริญทรัพย์ วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ ขณะนี้ผู้ร่วมพิธีก็พนมมือไปพร้อมกับ ท่านสุรพลเจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็ขอบคุณท่านสุรพลเจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ